สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้สาวบัวก็มาตามคำสัญญาเนาะ ในมื้อนี้เนาะ สาวบัวสิมาอัปเดตผักสลัดก่อนสิทำการเก็บเกี่ยว ในช่วงระยะเนาะพี่น้อง อายุ 40 ถึง 45 วันเนาะ ผักสลัดของเฮาก็สิต้นประมาณนี้เลยเนาะ สวยงาม เดี๋ยวสาวบัวสิพาไปเลาะเบิ่งเนาะ เพราะว่าทั้งเบิดก็สิมีอยู่ห้าโต๊ะเนาะ พู้นล่ะ สุดไปจนฮอดพู้นเนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นกรีนโอ๊กเนาะ กรีนโอ๊ก ส่วนทางด้านนั้นก็สิมีบัตเตอร์เฮด ส่วนทางด้านนี้ก็สิเป็นเรดบัตตาเวียเนาะ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้ก็สิเป็นเรดคอสเนาะ ก็สิมีความคล้ายกันนิดหน่อยเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆ ก็สิเห็นถึงความแตกต่างระหว่างเรดคอสกับเรดบัตตาเวีย ส่วนทางด้านนี้ก็สิเป็นบัตเตอร์เฮดเนาะ นี่ สวยงาม สวยงามเนาะ แต่ว่าเท่าที่สาวบัวสังเกตเนาะ ผักที่พี่น้องเห็นอยู่ในตอนนี้อาจสิยังบ่ทันได้ 100% ที่แบบว่าเขาขยายโตได้เต็มที่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันก็ยังแบบ ยังแปรปรวนเนาะ บ่ทันได้เย็นแบบเต็มที่เนาะ ก็สิประมาณนี้ก่อนเนาะ แต่ว่าถ้าช่วงอากาศเย็นกว่านี้เนาะ ต้นผักก็สิใหญ่กว่านี้อีกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนั้นอีกเนาะ นี่ ส่วนทางด้านนี้ก็สิเป็นกรีนคอสเนาะ อันนี้คือสาวบัวภูมิใจเสนอเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าต้นของเขางามคัก งามพี่น้อง งามงาม เห็นแล้วก็สะออนเนาะ ก็เลยอยากมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ อย่าว่าซั่นว่าซี้เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกแปลงนั้นเนาะพี่น้อง ทางด้านนี้ก็สิเป็นฟินเลย์เนาะ ฟินเลย์นี่ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะพี่น้อง ก็สิมีบางต้นที่เขาอาจสิบ่ได้ใหญ่เต็มที่ เนื่องด้วยสภาพอากาศมันยังบ่ปกติเนาะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ฟินเลย์ของเฮา สภาพบ่ค่อยดีปานใดเนาะ ในช่วงนี้เนาะพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้ก็คือเป็นทั้งเบิดทั้งมวลเนาะ สำหรับผักในรอบนี้เนาะพี่น้อง ก็สาวบัวก็สิทำการเก็บเกี่ยวในมื้อนี้เลยเนาะ ก็เลยต้องมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ แต่ว่าสาวบัวก็สิมาอัปเดตเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง เพราะว่าผักของสาวบัวก็สิมีมาเรื่อยๆ ล่ะพี่น้องเนาะ เบิดอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์ต่อไปก็สิมีเรื่อยๆ เนาะ สำหรับผู้ใดที่มักผักเนาะพี่น้อง ก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะ พืชผักของเฮาก็มีเสิร์ฟอยู่ตลอด แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นพืชผักปลอดสารเคมีนั่นแหละพี่น้อง ปลอดภัย 100% เลยเนาะ ส่วนรุ่นต่อไปก็สิเป็นแถบนี้ก็กำลังใหญ่พี่น้อง นี่กำลังใหญ่ ก็ตามๆ กันมาล่ะพี่น้อง เพราะว่าสาวบัวก็สิปลูกแบบหมุนเวียนตลอดเนาะพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งปลูกรอบหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งปลูกอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่ก็อัปเดตให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่มักชื่นชอบเนาะพี่น้อง หรือว่าอยากลองชิมผักของเฮาก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะพี่น้อง หรือว่าสิติดต่อไปทางเพจของบริษัทก็ได้เนาะพี่น้อง Vegetable เนาะ Bangkok Rooftop Farming เนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักหาเพิ่นได้เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะที่สาวบัวออกมานำเสนอหรือว่ามาเผยแผ่ให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมนำกัน ก็หวังว่าพี่น้องก็คงสิบ่ถือโทษโกรธเคืองสาวบัวเนาะพี่น้อง อาจสิมีบางครั้งบางคราว หรือว่าอาจสิมีภาพที่บ่ค่อยชัดเจน หรือว่าเสียงอาจสิบ่ค่อยดีปานใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าสาวบัวก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าก็คือจั่งว่าล่ะพี่น้องเนาะ สาวบัวก็ยังเด้อๆ ดาๆ อยู่พี่น้อง บ่ทันได้แม่นมืออาชีพเนาะ ก็เลยนำเสนอได้แต่เพียงแต่ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนาะ อดทนเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง สำหรับในมื้อนี้เนาะ สาวบัวก็สิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจั่งมาพบมาพ้อกันใหม่ จั่งใดสาวบัวก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่พี่น้องมอบให้สาวบัวตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดสาวบัวกราบขอโทษขออภัยไว้ ณ บ่อนนี้เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สาวบัวเว้ามา มันก็คือเป็นความรู้ส่วนตัว ประสบการณ์ส่วนตัวของสาวบัวเนาะ จั่งใดก็พบพ้อกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับคลิปนี้ สบายดี